สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม แต่วันนี้เราจะมาอยู่กันที่โหมดแอ่งนะทุกคน คือผมอยากทดสอบอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือ ถ้าสมมติผมมาเติมของเนี่ย เติมเงินนะนะซื้อของที่ฝั่งแอ่งนะครับ มันจะไปรวมกับที่เราเติมเงินในฝั่งของตัวละครหลักไหมนะ คือถ้ามัน มันเติมทั้งสองฝั่งแล้วมันไปรวมกันได้ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าฝั่งแอ่งก็ถูกดีนะครับทุกคน อย่างที่ผมจะลองเติมก็คือเติม สิบเก้า บาทนะ เป็นการเติมไอ้ร้านค้าให้มันเป็นรูปเขาควายครับ เขาเรียกว่า skin skin ร้านค้าใช่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับ สิบเก้า บาทอันเนี้ยนะ แต่ขอดูอย่างอื่นก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ผมว่าเนื่องจากว่าฝั่งแอ่งนี้มันคนเล่นน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะครับ มันก็เลยถูกลงหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวจะลองเติมดูนะครับ สมมติว่าถ้ามันเติมแล้วมันต่อยอดไปจาก วี ไอ พี เก่าได้ผมว่าก็โอเคนะ อันนี้คือยอมเสียเงินเพื่อทุกคนเลยนะครับ มากดเรียบร้อย แท้ได้บังกะโลมาแล้วครับ ราคาถูกมากเลยนะ สิบเก้า บาท อ่า กดเข้าไปก่อนละกัน คือผมไม่ค่อยได้เล่นแอ่งเลยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ นี่ครับ เฮ้ย ขายของได้ด้วย ขายแผ่นเหล็กนะครับ โอ้ย ยังต้องเสียคูปองอีกเหรอ เสียคูปองอีกสิบอีกเหรอ เติม สิบเก้า บาทแล้วก็เสียคูปองอีก โอ้โห เกมมันจะอะไรขนาดนั้น แหม เห็นไหมได้บังกะโลแล้วครับ ดูน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้ของพี่ พี่ซีโร่ป่ะ เป็นรูปแมวเชีย นี่ครับ แล้วเราก็มาทำสัญญานะ เพื่อตามล่าคูปองกันครับ คูปองอันนี้จะเอาไว้ซื้อของนะ ผมมีอยู่ หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเพื่อไปซื้อกระเป๋าเลเวลสองนะ คือผมทำตัวเองตายไปรอบนึงไง แล้วกระเป๋ามันหายไปอะ ผมจำได้เลยช่วงแรกๆที่ผมเล่นแอ่งแล้วมีกระเป๋าเลเวลสองนะ เนื่องจากว่าผมเก็บตังค์ หมายถึงว่าเก็บ เอ่อ เก็บคูปองในเกมนะครับ เพื่อไปซื้อเนี่ย อยู่ๆมีคนมาบอกผมว่า อะไรนะ เริ่มต้นเกมทำไมมีกระเป๋าเลเวลสองอะ โกงเกมมาหรือเปล่า โอ้โห ตอนนั้นคือแบบเดือดมากทุกคน แต่พอคิดไปคิดมา เออ มันก็ มันก็เป็นไป เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ยากเหมือนกันนะที่จะแบบเราจะเก็บตังค์เพื่อได้กระเป๋าเลเวลสองนะครับ ในแอ่งนะ เพราะว่าในแอ่งเนี่ย กว่าจะเก็บคูปองได้แต่ละทีมันก็ค่อนข้างยากอะ แต่พอดีว่าผมตอนนั้นนะผมไปซื้อที่ ชุมชนไหนสักที่หนึ่งอะแล้วเขาขายประมาณไม่แพงมากอะครับ ผมก็เลยได้กระเป๋าเลเวลสองมา แต่ตอนนี้ยังหากับยังหาแคนนั้นไม่เจอนะที่เขาขายอะ แต่ผมว่าน่าจะเก็บประมาณ หมื่นสี่มั้ง หมื่นสี่คูปองนะครับ น่าจะพอซื้อได้เดี๋ยวต้อง สะสมคูปองไปอีกสักหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ผมก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่เก็บรายได้ก็ได้นะนี่ <laughs> เพราะปกติรายได้ต่อคลิปหนึ่งผมก็ไม่เยอะอยู่แล้วไง คือถ้าจะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำคลิปไว้ก่อนแล้วกัน เอาสนุกสนุกครับ กับ คลิปของแคนนะ เพราะว่าถ้าเปิด คือ ถ้าเราเปิดเสียงเพลงประกอบ แคนเข้าไปด้วยเนี่ย มันมันติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะทุกคน แต่ทีนี้ผมปิด เสียงของดนตรีแคนไปอะนะ ก็ถ้ายังโดนอีกก็ปล่อยไม่เป็นไรครับ เราเล่นเอาสนุกแล้วกันนะ โอเค เมื่อกี้ผมทำ quest อ่าสำรวจเฟอร์นิเจอร์นะครับ คือมันก็มีมาเรื่อยๆนะอุ๊ยแต่บ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ ห้องผมที่อยู่ในแคนนี่คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยผมต้องพยายาม ทำธุรกิจให้มัน level up ขึ้นเนี่ยนะ แต่ผมไม่ค่อยได้มาทำไง แล้วพอดีมีน้องคนนึงขอมาว่าพี่ลองเล่นแคนให้ผมดูหน่อยสิ ก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ จับจ่าย จับจ่ายไม่อยากใช้เลยอะเพราะว่ามันต้องใช้คูปองในการซื้อ ร่วมแข่งขันแล้วกันนะ โค้ชธุรกิจ อันนี้โอ้โหมอไซค์มอไซค์พี่ พี่ซีโร่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมสวยจังเลย อ่า โหปืนแมกนัมครับ รู้สึกว่าได้มาจากพี่คนดีเอ็กนี่แหละนะ ตั้งแต่ช่วงที่เล่นใหม่ๆนะครับ โอเค อ่า เราจะไปสำรวจที่ไหนดีทุกคน ระหว่างสันเขาหินปูนกับ พุ่มต้นสนไปพุ่มต้นสนแล้วกันนะ มา แต่คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า อืม คือตอนนี้คลิปในคลังหมดแล้วครับ <laughs> คลิปที่ตัดไว้ในคลังอะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องพยายามตัดคลิปไปเรื่อยๆครับ ส่วนใครที่แบบขอคลิปโน้นมาคลิปนี้มานะครับ อันนี้ต้องรอหน่อยนะทุกคน เพราะว่าบางวันผมมีเวลาตัดคลิปอยู่กระจึกเดียวเอง <laughs> ยิ่งช่วงนี้ก็คือ เตะเตรไปทั่วครับ เดี๋ยววันที่สิบนี้ผมมีนัดไปหาหมอ เอ้ยวันนี้วันที่สิบหรือเปล่า วันนี้วันที่แปดเก้าสิบนะ วันเสาร์นี้ผมมีนัดไปหาหมออีกกลางคืน อาจจะไม่ได้ตัดคลิป เดี๋ยวต้องตัดคลิปเผื่อไว้ก่อนนะครับ อ่านี่ไงเริ่มการแข่งขันครับ ต้องดูว่าณช่วงที่เราเข้ามาในเล่นในโหมดเนี่ยนะในโหมดแอ่งเนี่ย มีคนเล่นเยอะไหมนะครับถ้ามีคนเล่นเยอะเนี่ยการแข่งขันมันก็จะไวขึ้นนะเพราะว่ามันต้อง รวมคนให้ได้ประมาณสิบห้าคนขึ้นไปอะนะ แต่อันนี้เกมเป็นคนรวมนะครับ เราก็รอแค่นั้นเองนะ แล้วก็โหมดแอ่งนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะ อ่าในข้อแม้ที่ว่าเพื่อนคนนั้นต้องอยู่ในแคลนของเรานะครับ ถึงจะเล่นไปด้วยกันได้เออ ผมเคย เล่นไว้ พักใหญ่แล้วอะ <laughs> จำ อี พี ไม่ได้นะครับ แล้วก็โหมดแอ่งนี้ก็เอาจริงมันก็เล่นยากนะถ้าเทียบกับโหมดปกตินะครับเนื่องจากว่าการฮิวเลือดอะ มันไม่ได้ไวเท่ากับในโหมดหลักนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาฮิวเลือดต้อง อ่าหาที่ซุกดีๆนะ แล้วก็ดูดูในเรดาร์นะทุกคนเนี่ยถ้ามันมีสีเหลืองรอบๆอ่ารอบๆจุดแดงๆอะครับนั้น ไออันนั้นน่ะมันจะมีแต้มในการแข่งขันฤดูกาลเยอะนะ เมื่อเทียบกับจุดแดงธรรมดาในเรดาร์นะครับ แต่วิธีฮิวเลือดที่ไวที่สุดของผมนะ ก็คือการออกจาก map แล้วค่อยไปฮิวเลือดครับอันนั้นคืออันนั้นก็คือเลือดจะขึ้นไวมากนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผม ถ้าเรามีผ้าพันแผลนะครับ เราก็วิ่งออกนอก map แป๊บนึงนะแล้วก็ไปฮิวเลือดข้างนอกนะครับเลือดจะขึ้นไวแต่ถ้าเราฮิวเลือดใน map ไอใน map เนี่ยนะ เลือดมันจะเด้งช้ามากๆเลยทุกคน อันนี้คลิปนี้ผมทำมาเพื่อให้แบบเห็นว่าผมเติมเติมอีกแล้วนะทุกคนเออ เติมเพื่อเอา อ่าสถานะ วี ไอ พี ครับ มีพี่คนหนึ่งมาเมนว่าผมรออยู่นะรออยู่ที่ วี ไอ พี สิบโหพี่ใจเย็นผมเพิ่งเลเวล ผมเพิ่ง วี ไอ พี สาม <laughs> ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะ แต่จริงๆตอนนั้นที่ผมเติมเพราะว่าผมอยากได้ไอ้เครื่องรีไซเคิลไง เพราะว่าผมว่ามันคุ้มมากเลยนะถ้าเรามีเครื่องรีไซเคิลสองอันนะ เพราะว่าไอ้ของที่ได้จากการรีไซเคิลหลายๆอย่างอ่ะมันหายากมากๆนะครับถ้าเราไปหาตาม map อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรนะ ไดโอดนะ เหล็กกล้า ทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วอีกอย่างก็คือเราจะได้เศษเหล็กเยอะมากๆนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะแต่แบบอยากให้ทุกคนซื้อ <laughs> ถ้าสมมุติใครแบบที่จะเล่นเกมนี้ยาวๆนะ ผมว่าเติมไว้ก็ดีนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผู้พัฒนาเกมเขาจะเอาออกตอนไหนไง เหมือนไอ้ ปืนฟื้นคืนชีพอะตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ หรือมาเป็นช่วงๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ บางทีอาจจะมาเป็นลินหุยก็ได้ครับ ตะลึงตึงโป๊ะไม่ใช่ <laughs> คือบางทีมันอาจจะมาเป็นช่วงซีซั่นของมันก็ได้นะ ของบางอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่ แอ่งของเรานะ ก็ วิธีการเล่นก็อยู่ประมาณนี้ทุกคน รับ quest นะ รับ quest จากบอร์ดแล้วเราก็ออกไปทำ quest ตามบอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น craft ของสำรวจเฟอร์นิเจอร์ซื้อของ เก็บหินเก็บไม้ ขุดแร่ เปิดหีบ ฆ่าซอมบี้นู่นนะครับ บาบาบานะ มีอะไรไหมมีอะไรให้ทำประมาณนี้นะ แล้วก็อัปเกรดครับ หาของมาขาย แต่ตอนนี้เราขายอะไรดีวะ ไม่ค่อยมีของอะไรขาย แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะเอาของมาขายด้วย เพราะว่าบางทีเราอัปเกรด อัปเดตธุรกิจอะไรเงี้ยนะ อัปเกรดให้เป็นเลเวลต่อไปแล้ว อยู่ๆสักพัก ของที่เราเอาไปอัปเกรดอะ กลายเป็นว่าเป็น quest อันต่อไปครับ เราก็ต้องไปตามหาใหม่อีกนะ ก็ค่อนข้างที่จะ คิดแล้วคิดอีกว่าเราจะเอาของไปส่งให้กับโค้ชธุรกิจดีไหมนะ ไม่ อ๋อ อ๋อ ต้องใช้ถ่าน <laughs> ใช้ไม้ธรรมดามาได้ด้วยนะ ต้องใช้ถ่านเท่านั้นนะ ถึงจะ กรองน้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาไม้พายไปขายแล้วกันนะทุกคน เอาไม้พายกับเสื้อไปขายดีกว่า โหแคน เฮ้ย นาฬิกา เฮ้ย เอานาฬิกากลับดีกว่า <laughs> ของใครไม่รู้ว่าขอขโมยหน่อยนะ <laughs> ไม่ไปหานาฬิกาจากไหนมา โอเคครับ เอาไม้มาแลกแล้วแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอานาฬิกากับ อ่า ไม้พายมาขายดีกว่า ไม้พาย โอเค เอ้า เอ้า ลืมเอานาฬิกาขาย มือไว โอเคทุกคนคลิปนี้ขอเป็นแบบคลิปสั้นๆนะ คลิปแบบ งานเผาอะ <laughs> แต่ว่าผมอัดคลิปไอ้พวกที่ไปที่อื่นมาแล้วนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพยายามตัดให้ไวขึ้นนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ บ๊ายบายครับ